ภายในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนาค่ะ มีเรื่องที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
คือ อาค่ะ
ซึ่งตอนนี้นะคะก็ได้แจ้งให้ผู้ที่ได้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ผ่านคุณสมบัติแล้วในรอบแรกนะคะ รีบค่ะ รีบไปยืนยันตัวตนภายในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนี้นะคะ โดยรักษาสิทธิ์วงเงินใช้จ่ายเดือนละ สามพัน บาท ย้อนหลัง สาม เดือนนะคะ โดยข้อมูลจากนางสาวไตรศุลีไตรสรณกุล รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าทางกระทรวงการคลังเนี่ยก็ประกาศรายชื่อ และให้ผู้ที่ผ่านเกณฑ์คุณสมบัติในโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐในปี หกห้า ยืนยันตัวตนที่ธนาคาร สาม แห่งค่ะ ผู้ที่ผ่านคุณสมบัติยิงยืนยันตัวตนได้ตลอดนะคะ ตอนนี้
ค่ะ
โดยที่ธนาคารกรุงไทยไม่มีกำหนดสิ้นสุดนะคะ แต่ว่าส่วนของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกสและธนาคารออมสินจะเปิดให้ยืนยันตัวตนได้ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ในกรณีผู้ผ่านคุณสมบัติตั้งแต่รอบแรก ซึ่งให้ยืนยันตัวตนตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมานั้นนะคะ
ค่ะ
ก็หากยืนยันตัวตนภายในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนี้
ค่ะ
จะได้รับสิทธิ์วงเงินสำหรับซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่ร้านธงฟ้านะคะ เดือนละ สามร้อย บาท
อืม
ย้อนหลังได้
อาใช่
ย้อนหลังได้นะคะ ตั้งแต่เดือนเมษายนถึงเดือนพฤษภาคมค่ะ ทำให้ผู้ที่เริ่มใช้สิทธิ์ตั้งแต่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะได้รับวงเงินทั้งสิ้น หนึ่งพันสองร้อย บาท แต่หากยืนยันตัวตนหลังจากวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนะคะ ซึ่งจะเริ่มใช้สิทธิ์ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง สิงหาคม หกหก เป็นต้นไปก็จะไม่ได้รับสิทธิ์วงเงินย้อนหลังค่ะ แต่จะได้รับสิทธิ์เฉพาะวงเงินปกติตามสิทธิ์ของเดือนที่เริ่มใช้สิทธิ์เท่านั้น
อืม
สำหรับวิธีการยืนยันตัวตนนะคะ ผู้ที่ผ่านคุณสมบัติต้องนำบัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดไปยืนยันตัวตนที่ธนาคาร เมื่อยืนยันตัวตนเสร็จแล้วก็สามารถตรวจสอบสถานะที่เว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ที่เว็บไซต์ เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือว่าสอบถามเจ้าหน้าที่หน่วยงานรับลงทะเบียนทั้ง เจ็ด หน่วยงานได้ค่ะ
ค่ะ
ก็ฝากแจ้งไปยังผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยนะคะ ภายใน ยี่สิบหก มิถุนายนนี้จะได้รับสิทธิ์ย้อนหลัง สาม เดือนค่ะ
ค่ะ ได้รับสิทธิ์ย้อนหลังนะ แต่ว่า เอ่อ อย่างจะบอกว่าวงเงินซื้อสินค้าหลายคนรู้แหละว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ก็คือมีวงเงินซื้อสินค้าต่อเดือนเนี่ย
ค่ะ
สามร้อย บาทต่อเดือน
อืม
แล้วก็ยังมีสิทธิ์นะคะ ในการ เอ่อ เป็นส่วนลดค่าก๊าซหุงต้ม แปดสิบบาทต่อคน
ค่ะ
ต่อสามเดือนนะคะ
อืม
แล้วก็ยังมีสามารถใช้ในการเดินทางนะคะ
ค่ะ
รถ เอ่อ ระบบขนส่งสาธารณะนะคะ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท
บขส
ต่อคนต่อเดือนใช่ทั้งบขสเอ่ย
ค่ะ
รถไฟเอ่ยก็ได้นะคะ ขสม อ่ะ ถ้ากรุงเทพมหานครก็คือขสมก เอ็ม อาร์ ที บี ที เอส Airport Rail Link ได้ Airport Rail Link ได้หมดเลยนะคะ
อ่า
คุณผู้ฟัง
ค่ะ ก็ฝากกันไว้ด้วย
แต่ว่าถ้าสมมติว่าเดือนนี้ไม่ได้ใช้
ค่ะ
ยกยอดไม่ได้นะจ๊ะ อ่ะ
อ่า
อ่ะ ก็คือต้องต้องใช้ให้หมดเป็นเดือนๆไป ถ้าไม่หมดก็คือ ก็คือเหมือนกับสละสิทธิ์นะคะ อืม
แต่ว่าได้รับสิทธิ์แล้วรีบค่ะ รีบไปลงทะเบียนก่อนภายในวันที่
จ้ะ
ยี่สิบหก มิถุนายนนี้นะคะได้รับสิทธิ์ย้อนหลังค่ะ
ค่ะ